ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะพาคุณแม่กลับบ้านค่ะ คุณแม่มีอาการเส้นเลือดในสมองตีบเฉียบพลันค่ะ เราเองก็เลยต้องออกจากงานเพื่อที่จะมาดูแลคุณแม่เอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณแม่ดื้อมากค่ะ ไม่ยอมทำตามที่คุณหมอวางแผนไว้ให้เลย จนเราอะสภาพจิตใจแย่ รู้สึกว่าไม่มีคุณค่าเลยค่ะ จนตัดสินใจหาศูนย์ดูแลที่มีมาตรฐานในราคาที่เหมาะสม จนได้มาเจอศูนย์ Healthy Habitat ค่ะ เพราะที่เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อฟื้นฟูจริงๆ ทั้งยังมีคุณหมอและทีมผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอีกต่างหากค่ะ พอได้คุยกับทีมงานก็ยิ่งประทับใจค่ะ เพราะที่นี่มีการอัปเดตอาการของคุณแม่ให้ฟังทุกวัน เราเองก็สบายใจมาก แถมอาการคุณแม่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้สามารถถอดสายอาหารและกลับมาเดินได้แล้วค่ะ ตอนนี้มี plan ที่จะพาคุณแม่กลับบ้านแล้วค่ะ ทางศูนย์ก็มีการนัดเข้ามาเพื่อที่จะสอนวิธีการดูแลคุณแม่พร้อมคู่มือ รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเจอที่นี่ ต้องขอบคุณคุณหมอและทีมงานทุกๆคนมากเลยนะคะ ถ้ามีคนรู้จักที่อยากจะได้สถานที่ฟื้นฟูแบบนี้ จะแนะนำที่นี่แน่นอนค่ะ